เอาละก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ MaiMARO เกมมิ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนกับเกมRagnarok Origin Global นะครับผมที่เพิ่งเปิดมา วันที่ 6 ที่ผ่านมานะครับผม นี่ก็เปิดได้มา 6 วันแล้วนะครับเพื่อนๆก็ผมก็เล่นอาชีพนักธนูนะครับผมก็สาย ADL นะครับเพื่อนๆสาย AG เด็กนิดหน่อยรักนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะไปพาไปดู ลักษณะในการยิงนะครับผม ไปดูกันนะฮะ ลักษณะในการยิงของสาย ADL นะครับเพื่อนก็จะเป็นการยิงเร็วๆนะครับผม Attack Speed นะครับเพื่อนๆนี่ปิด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 นะครับผม ปิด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 อะไรวะปิดปิด โหงงมาก นี่นะครับผมแล้วก็จะมีนกออกบ้างนะผมนกออกก็ ไม่แรงนะเพื่อนๆยังไม่แรงมากนะ ออกดอกละ300 1,300 1,300 กว่า นะ นกก็ออกเรื่อยๆนะยิงแล้วดูลักษณะการยิงก็จะเร็วๆหน่อยนะครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดู Attack Speed นะเพื่อน Attack Speed อยู่ที่230นะเพื่อนนะ230นะครับผม แต่ ADL นี่ต้องมีการยิงที่มันเร็วหน่อยนะครับเพื่อน ที่บัฟที่มีกินก็จะมี ยาเร่งนะผมยาเร่งเพื่อน ยาเร่งเพิ่ม ASPD 5นะผมแล้วก็ เป็นอาหารนะผมเพิ่ม ASPD 10% นะครับผมแล้วก็อันนี้เพิ่ม5แล้วก็อันนี้ AD 10นะผมเป็น Input แบบ เหมือน Input นะครับผมเป็น AG อีก10อีก Deck 10นะครับผม ลักษณะการยิงก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยนะครับผม เป็นการยิงแบบ เร็วหน่อยนะ ก็ถือว่าเร็วเอาเรื่องอยู่แล้วเพื่อนผมว่ามันเร็วอยู่นะ ก็มีนกออกบ้างนะผมนกเนี่ยมันออกไม่ได้หารด้วยนะเพื่อนๆนะนกออกเนี่ย นกออกแบบไม่หารนะ ตอนนี้ของผมก็ จะเป็น นกออกดอกละ 1,300 นะผม แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวไปดูเรื่อง status กันนะครับเพื่อนๆนะ ไปดูเรื่อง status กันบ้างนะครับผม ก็ status ของผมจะเป็นAG 70นะครับผม แล้วก็ luck 30นะตอนนี้ แต่ว่า DEX นี่ยังไม่ต้องลงก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันได้จากการอัพ skill เพิ่มอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ ของสวมใส่ก็จะมีมาเพิ่ม DEX อยู่เหมือนกัน ไปแล้วก็เราดูของสวมใส่นะครับผม ของสวมใส่ของผมก็ จะเป็นธนูตัวนี้ใช้ธนูตัวนี้นะครับผมATK 161 นะครับผม แล้วก็ นี่แหละเพิ่ม STAB อีก 15% นะ ถ้าเราจะให้เร่งให้มันเร็วๆหน่อยก็เพิ่ม STAB ในการฟาร์มเข้าไปอีกนะครับผม แล้วก็ชุดเนี่ยที่มันได้มา DEX เยอะๆก็จะมีมาเพิ่มจากชุด DEX บวก3นะครับผม ฮูด DEX อีกบวกอีก1นะฮะ แล้วก็ประดับบวก DEX อีก1แต่ส่วนนี้ไม่ใช่นะผม เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มมาเพิ่มอยู่นะ แล้วก็รองเท้าเพิ่มมา DEX อีก1นะครับผม นี่แหละ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆที่ทำไมผมถึงยังจะ ไม่ อัป DEX นะครับผมแล้วก็ตัวใส่ประดับตัวนี้ luck อีก3นะครับผม เพราะว่าเราสาย luck อยู่แล้วนะครับ อันนี้ luck 6นะเพื่อนๆนะ ประดับคาบตัวนี้นะครับผมอันนี้ DEX อีก1นะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ status รวมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปได้ดูเรื่องของ skill นะฮะเพื่อนๆนะ เรื่องของ skill นะครับผมก็มีอัพอยู่ประมาณ5 skill นะครับเพื่อนๆ แรกๆเลยเนี่ยอย่างแน่นอนเราต้องอัพนกอยู่แล้วครับผมสำหรับสาย ADL เนาะอัพนก1นะครับผม แล้วก็ อัพตัวนี้ให้เต็ม10นะครับเพื่อนๆรับ วินแดนนะครับผม แล้วก็ Steel Crown เนี่ยก็ต้องเต็ม10อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อันเนี้ยเอาไว้อัพเต็ม10เนี่ยที่หลังก็ได้นะผม อัพไป5ก่อนนะครับ แล้วก็ อัพหมาป่านะผมนกออกจะได้แรงขึ้นอีก เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวลที่เรา อัพขึ้นไปนะครับผม แล้วส่วน Steel Crown เนี่ยจะเพิ่ม ATK ทุกๆ 50% ของพลังโจมตีของเราด้วยนะครับผมที่เรา ยิงออกไปนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้สำหรับ skill ก็มี 1 2 3 4 5 หลักๆ อัพตรงนี้ ตัวนี้ 1 ตัวนี้ 2 นะครับผม หลักๆเน้นตัวนี้ก่อนนะครับผม แล้วพวกนี้ลดหย่อนลงมานะครับเพื่อนๆเนาะ พวกนี้ลดหย่อนลงมานะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับนักธนูสาย ADL นะครับผม ถ้าเราเริ่มช้าลงนะผมก็กินยา เร่งเพิ่มเข้าไปนะผม ก็จะมียาเร่งอีกอันนึงอยู่เหมือนกันนะ ยาเร่งอีกอันนึง อันนั้นขวดละสองขวดเท่าไหร่วะ แพงอยู่เหมือนกัน อันนั้นอ่ะผมไม่ได้ซื้อมาใช้นะผม ตัวนั้นเพิ่ม ASPD 10 นะ ก็ถือว่ายิงเร็วอยู่ นกออกเรื่อยๆนะผม จิกแบบสวยงามนะเพื่อนๆ ก็กำลังพอดีพอเหมาะเนาะ เนี่ย จิกปั๊บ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  อีกดอกละ 1,300 นะเดี๋ยวเราค่อยอัพเพิ่ม skill เพิ่มพลังโจมตีของนกออกไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วค่อยอัพออกไปเนาะเพื่อนๆนะ โอเคครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับนักธนูสาย ADL เนาะซึ่งก็จะเป็นของสวมใส่ status แล้วก็ skill นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็มายิงให้ชมกันด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์ กดติดตามไว้นะครับผมเผื่อมีคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับผม พอเป็นแนวทางนะฮะ ถ้าใครจะตามก็ตามได้หรือว่าใครอยากจะพลิกแพลงไปอีก ทางหนึ่งก็ตามใจนะครับผมก็ตามที่เพื่อนๆแนวถนัดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ